ก็ตั้งแต่เปิดตัวว่าเป็น LGBTQ เนี่ยนะครับพร้อมกับการเปลี่ยนลุคแต่งหญิงเลย ก็กลับมีกระแสที่ดีแล้วก็ไม่ดีไม่เห็นด้วยอะไรนะกับการแต่งหญิงของเขาอะนะฮะ ก็เผยว่าอย่างนี้เป็นสิทธิความชอบของตนนะฮะไปห้ามใครวิจารณ์ก็คงไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใครแล้วก็ ยืนยันนะฮะต่อให้แต่งหญิงเนี่ยก็ไม่คิดที่จะแปลงเพศตอนนี้เรียนป.เอกเรื่องของจิตวิทยาอยากจะช่วยเหลือคนนะครับที่ เป็นโรคซึมเศร้าอะนะครับตอนนี้ happy นะแต่ปัญหาก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ happy กับการเรียนแต่เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
คือคุณแม่เขาเป็นไบโพล่านะพี่สาวก็เป็นออทิสติกนะฮะเลยอยากมาช่วยตรงนี้ครับ
อืม ครับ
ของเขื่อนคือตอนนี้เขื่อนทำหน้าที่ก็คือเขื่อนทำจิตบำบัดออนไลน์อะครับก็ตอนนี้ก็รักษา patient หรือ client ผู้ป่วยจากที่อังกฤษ ก็ทำหน้าที่ก็คือถ้าเกิดช่วงโควิดเนี่ยก็คือจะงาน load ค่อนข้างเยอะหน่อยเพราะว่าที่อังกฤษก็จะค่อนข้างหนักเรื่องผู้ป่วยแล้วก็ patients ครับ
คือตอนนี้คือรักษาอยู่ที่นู่นด้วยที่นู่น
ครับเพราะว่าตอนนี้เขื่อนทำปริญญาเอกอยู่กับที่อังกฤษครับผมเพราะฉะนั้นงานคลินิกหรืองานจิตบำบัดก็ต้องขึ้นตรงกับที่อังกฤษครับใช่ก็หนักมากครับเพราะว่าก็ต้องเขียน thesis ด้วยแล้วพอเขียน thesis เสร็จก็ต้องเพราะว่าปริญญาเอกเขื่อนเนี่ยเป็นภาคจิตบำบัดก็จะมีภาค clinical practice ด้วยก็คือพอเขียนงานเสร็จแล้วเขียนวิจัยเสร็จแล้วก็มีภาคบำบัดต่อแล้วเวลาเราบำบัดเนี่ยเราไม่ได้บำบัดแล้วจบเลยเรามีเขียนเคสคนไข้รายงานเคสคนไข้แล้วก็ทำสรุปด้วยคุณแม่ก็เป็นไบโพล่าแล้วก็มีพี่สาวเป็นออทิสติกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวมากอยู่แล้วครับเขื่อนว่าเวลาเขื่อนแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยเขื่อนก็ดูเรื่องหนึ่งกาลเทศะอยู่แล้วสองก็คือความเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ก็ต้องมีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขื่อนรู้สึกว่าเขื่อน critical เขื่อนคัดกรองคิดมาแล้วถ้าใครมีปัญหาเขื่อนเนี่ยเขื่อนกำลังทำงานกับปัญหาตัวเองอยู่เขาก็ต้องจัดการกับปัญหาตัวเองเหมือนกันครับถ้าแรงมันมีมานานแล้วครับผมจะเป็นแบบบูลลี่เป็นเหยียดเป็น
อืม
DM มาส่งค่าหรือว่าแบบ
อย่างเช่นว่า
อุ้ยแบบว่าอยากส่งตั๋วเครื่องบินให้อยู่กับประเทศไออย่างเงี้ยอาจจะได้แบบ จัดการที่ประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยจะปล่อยผ่านค่อนข้างเยอะอยากทำเป็นปิดตาข้างหนึ่งมานานแต่หลังๆเนี่ยก็เริ่ม explore ตัวเองครับผมก็อาจจะเริ่มเข้าสู่โหมดที่ถ้าบางทีปิดตาแล้วปล่อยผ่านอย่างเงี้ยมันก็เหมือนการสนับสนุนเพราะถ้าเขาเขียนเสร็จเขื่อนแล้วเขารู้สึกว่าอ้าวเขียนได้นี่ไม่เห็นโกรธเลยเขาก็ไปเขียนกับคนอื่นต่อเขื่อนรับได้แล้วไม่ได้แปลว่าคนอื่นรับได้ครับผมเพราะฉะนั้นช่วงนี้เวลาตอบก็จะไม่ตอบเป็น
อ่า
aggressive นะครับจะตอบเป็นแนวเชิงที่อย่างที่บอกไปครับผมว่าทำไมรูปแบบประโยคแบบนี้ไม่โอเคแบบนี้มาจากกระทบใครได้ทำไมถึงเหยียดเหยียดคืออะไรอย่างนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลเขามีสิทธิ์มาคอมเมนต์เขื่อนเขื่อนก็มีสิทธิ์คอมเมนต์ตอบเขาถ้าเขามาเมนต์เขื่อนแรงได้เขื่อนก็บล็อกเขาได้ครับผมเขื่อนนะไม่ได้เป็น fashionista ไม่ได้มีสไตล์เขื่อนใส่เสื้อผ้าที่เขื่อนอยากใส่ครับวันนี้เขื่อนรู้สึกมาตื่นมาอยากใส่แบบนี้รู้สึกแบบนี้รู้สึกโอนโยนก็ใส่แบบนี้วันนี้รู้สึกเข้มแข็งหน่อยก็ใส่แบบนี้จริงๆแล้วเป็นการแต่งตัวที่เรียกว่าเคารพความรู้สึกตัวเองครับชุดว่ายน้ำเนี่ยมีรู้สึกว่าเคยลงมา2ชุดแล้วก็
เออ อา
feedback เพื่อนๆเหมือนจะชอบกันไม่ต้องเสียดายครับผมเขื่อนก็ไม่เสียดายเพราะว่า สิ่งที่เขื่อนเป็นเขื่อนเป็น queer gender ครับผมเขื่อนรับในสิ่งที่เขื่อนเป็นได้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ